สวัสดียามเย็นค่ะ พบกับน้องใบบัว แม่ใบเตยนะคะ วันนี้
เพราะอะไรมาฝาก
พ่อได้ยาเครือมาฝากค่ะ
อ่ะ ให้ก่อน ให้ก่อน ให้ก่อนน้อย ให้ก่อน ดีๆ ขาดีๆขาสวย
เสียงดังฟังชัด
ดี
โอเค คุณพ่อ เอาให้น้องกินหน่อย
ขาเนี่ยเหยียบเลยขาเนี่ยเอาดี เออ
อ่า โอเค
ถอยไปอีกถอยไป ถอยไปถอยถอยไปถอยถอยไปถอยถอยไป
หิวแล้ว
ไม่ต้องกิน
ก่อไฟให้น้องค่ะ
หยาบลงถอยไปก่อนถอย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 อย่าถอย
เดี๋ยวแม่ก่อไฟให้น้องก่อน อ่า
เสียงด้วยเสียง
จ้า
ไม่เสียง
อ่าอ่อนพ่อนะคะกินยา เอ้า พ่อให้กินทีเรา อามามาแบ่งกันกับแม่เตยแล้ว แม่เตย ทักทายแม่แม่หน่อยลูก ทักทายแม่แม่หน่อยแล้ว
ลงลงลง
ค่ะ
ลงลงลง
อ่า โอเค โอ้โห เอาอาปากรอแล้วเนาะ พ่อเอามาแค่นี้เหรอพ่อ ให้หนูกินเยอะๆหน่อย บรรยากาศยามเย็นก็ได้หญ้าหญ้าเครือค่ะวันนี้ค่ะ เด็กๆกินหญ้าเครือกันค่ะ
อ่าอีกนี่
อร่อยไหมคะ
เห็นได้ไงเห็นไหม
ดูค่ะ เอาดินใส่ตัวเองดูอ้วนเนี่ย
หล่นแล้วก็
เมื่อไหร่อ้วนจะเต้นเป็นกับเขาเนาะ ไม่ใช่มันคับแล้วบ่ลูกคอเนี่ย
ครับ
ดูค่ะไม่ยอมกลืนเลย พ่อกลัวครับก็เลย โอ้ยขายดีแท้ ใบบัวเหนื่อยไหมวันนี้ลูก
เมื่อยครับเมื่อยกินหญ้า
นวดขานวดแขนให้หน่อย
เมื่อยครับเมื่อยวันนี้เมื่อยกิน
<laughs>
เมื่อยกินวันนี้เมื่อยกิน
วันนี้วันเด็กนะคะ ก็มีเด็กๆมาป้อนอาหารน้อง ใบบัวเต็มเลยค่ะ อยากให้มีแบบนี้ทุกๆวันเหมือนกันค่ะ
เมื่อย
เป็นสาวแล้วลูกสาวแม่ๆนะคะแปดร้อยโลแล้วนะคะนี่ ท่วมหัวพ่อควานแล้วนะคะ อันนี้คือท่วมหัวแล้ว ท่วมหัวพ่อหรือว่าอยู่ที่สูงลูก
ที่สูงลงมาดี
ฮะ <laughs> แม่เตยเป็นยังไงลูก แม่เตยก็อ้วนกลมบล็อกเลยค่ะแม่แม่อ้วนกลมบล็อกเลย
ไก่ไก่ไหลแล้ว ไก่ไหลแล้วเตยตกมันแล้ว
มาอยู่นี่สองเดือนก็พัฒนาการ
ไก่ไหล
ลูกสาวก็ดีขึ้นมาตามลำดับนะคะ แต่ช่วงนี้ก็อาจจะ
นี่
แขกน้อยแล้วนะคะแม่แม่
กอดได้กอดได้ กอดแน่ไม่ได้กอดโดนเหรอ
<laughs> ดูนะคะกินอร่อยอร่อยไม่ฟังเลยเนี่ยคุยกับแม่แม่หน่อยแล้วแม่แม่
เออกอดได้ไหน
แล้ว ก็โอ้ย วันนี้อ้วนทำงานมีเด็กๆมีเพื่อนๆมาหาอ้วนเต็มเลยค่ะแม่ๆนะคะ อยากให้มีเพื่อนๆมาหาทุกๆวันแบบนี้จังเลยนะคะจันทร์ถึงศุกร์คือเงียบสุดๆเลยนะคะแม่ๆคะ อาจจะมีเป็นบางวันที่ใบบัวจะขออนุญาตไลฟ์สดนะคะแม่ๆนะคะ
ขาไม่ขึ้นได้หรอ ลุง ลุงลุง ขึ้นขาขึ้นได้ ลุงเดี๋ยวเดี๋ยวว่า
<laughs>
ขาขึ้นได้ ลุง ลุง
พ่อหัดขึ้นขา
ลุง
ปกติแม่เตยเขาก็จะ
ขึ้นได้เหรอขึ้นขา
ขึ้นทางหัวนะคะ ตั้งแต่ อาบูทบูทบูทพ่อจ๋าได้นั่นหรอก
ได้ขึ้นได้
เอาไปเล่นไม่ได้นะ ไหนสวัสดีจ้าเหรอโอ
เสียงเสียง
้แม่เตยสวัสดีจ้า จ้าพอดีพ่อควานหัด
อายะรับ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 
หัดขึ้นทางขาหน่อยนะคะเพราะว่าอยู่กันมาตั้งนานไม่เคยได้หัดขึ้นทางขาเลยขึ้นแต่ทางงวงนะคะ แม่เตยกลัวจะลืมความจำเนาะ
ไป ลงครับผม
ก็พาเด็กๆมาทักทายยามเย็นนะคะแม่ๆวันนี้ก็มาทักทายยามเย็นกับสองสาวของเรา
ลุง
อ่าแม่เตยจำไว้เด้อเออหัดให้พ่อขึ้นข้างข้างขาด้วยนะ
ลุง ใจเลย คือลำบาก
<laughs>
พูดคือลำบาก
อ้าวจุ๊บจุ๊บ อ๋อจุ๊บ
เอาครับแล้วครับ ครับ
อ่าเก่งแม่เตยเก่งลูกเออเก่ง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 
ครับ เออครับ
จำลูกจำ ใบบัวก็ไปอ้อนแม่ทำอะไรเนาะฮะจุ๊บกันดีมากๆเลยดูค่ะ นี่นะคะจะไม่ให้ อ่า ใบบัวหลงแม่ได้ยังไงคะเดี๋ยวก็จุ๊บกันเดี๋ยวก็หอมกันอย่างเงี้ยค่ะความรักความผูกพันระหว่างแม่กับลูกเขา พ่อจ๋าไปเอาย่ามาให้หนูอีกหน่อยพ่อ <laughs> กอดกอดรอก่อนขอบคุณค่ะรอก่อนอร่อยไหมคะเอออร่อยชายหน้าชายตา อร่อยชายหน้าชายตาแม่แม่คิดถึงใบบัวกันบ้างไหมคะ นี่ใบบัวก็มาทักทายยามเย็นบรรยากาศนะคะที่นี่ก็ ยามเย็นนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะนะคะดูวิวบรรยากาศด้าน ด้านหลังนะคะบ้านตรงใบบัวพักก็บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เป็นภูเขาเลยนะคะ อ่ะ พ่อจ๋า โอ้ยอ๋อ ให้กินทีละคำอย่างนั้นเหรอพ่อ
เฮ้ยเดี๋ยวเลยบอก พอแล้วพอแล้วไปกินน้ำขึ้นครับ
สาวน้อยของเราก็กินทั้งวันละค่ะวันนี้ พ่อไฟดับเด้อ เดี๋ยวก่อไฟใหม่ สมไฟให้ใหม่ลูกเดี๋ยวแม่สมไฟให้ใหม่นะคะแซ่บบอฮะ แซ่บบอบอกแม่แม่ก่อนแซ่บบอ กินเก่งมากเลยแต่ไม่เกินเนี่ยแม่เป็นห่วงหนูมากๆเลยนะคะ แม่แม่คะ ทำยังไงน้องจะกลืนหญ้าให้ สุขสันต์วันเด็กนะคะแม่แม่ใบบัวมาทักทายนะคะ แม่ควานก่อไฟไม่ติดต้องให้พ่อโปะก่อเองนะคะทุกๆวัน ช่วงเช้าช่วงกลางคืนนะคะ ก็ก่อไฟให้ใบบัวนะคะ แก๊สหมดหรือเปล่า กินหญ้าแล้วก็ก่อไฟผิง กว่าพวกเราจะนอนก็ นั่งเล่นกับใบบัวกันอยู่พักหนึ่งค่ะถึงจะเข้านอนกัน ปกติสามทุ่มฝ่าเกือบสี่ทุ่มแม่ใบเตยเขาก็พาลูกนอนแล้วนะคะที่นี่เขาก็จะนอน นอนเรียงกันตรงบริเวณตรงนี้นะคะเด็กๆทิ้งตัวนอนลงไปก็จะเป็นเหมือนแบบ มีดินบังอยู่เนาะพ่อควานเนาะ เขาก็จะดูอุ่นๆอยู่ค่ะแล้วก็เราก็ก่อไฟให้เขาด้วยค่ะ มาสวัสดีวันเด็กแม่ๆทุกท่านเลยนะคะ ก่อไฟติดไหมเนาะพ่อควานนี่ ติดไหมน่าจะแก๊สหมดหรือเปล่า ใบบัวจ๋า ใบบัวมาทักทายแม่ๆแล้วลูกแล้ว บรรยากาศยามเย็นมาก็เริ่มเย็นแล้วอากาศนะคะเหมือนเราอยู่ อยู่ที่สูงนะคะลมพัดผ่านมาก็จะเย็นๆก่อนเพื่อนเลยนะคะก็ต้องอาศัยก่อไฟนะคะให้เด็กๆ นี่ ไฟติดแล้วใบบัวมาผิงไฟกับแม่แล้ว ผิงไฟผิงไฟแล้ว นี่เนี่ยค่ะดูค่ะ กอดกันจุ๊บกันนะคะเขารักลูกของเขามากเลยค่ะแม่เตย ใบบัวได้ยินเสียงเจ้าเหมียวไหม มีพี่เหมียวอยู่ข้างๆนะเหี่ยหูฟังด้วย แต่คงจะชินแล้วมั้งพ่อควานเนาะ เอาเหรอเสียงนกเหรอ เออเสียงนกยุงทำไมคล้ายๆเสียงแมวเลย ใบบัวผิงไฟนะลูกนะแม่ก่อไฟให้พ่อก่อไฟให้น้องแล้วนะ จะได้อุ่นๆนะลูก อืม อุ่นไหมไหนพ่อถามหนูหน่อยอุ่นไหมคะ
จะดึงไฟไปเลยเด้อ
<laughs> อุ่นไหมถามดิพ่อจ๋าถามสิ อุ่นแล้ว จะได้รับความอบอุ่นนะคะเนาะ น่าจะดึงไม่ถึงบางทีก็เผลอๆก็ชอบไป เอามือดึง ดึงไฟไปเล่นไม่ได้นะลูก เราคอยระวังเอาค่ะ หนูเป็นสาวแล้วนะลูก ผิงไฟกันกับใบบัวนะคะแม่แม่ ชิลเลยกินหญ้าไปด้วยผิงไฟไปด้วยค่ะ ใบบัวมาทักทายวันวันเด็ก วันเด็ก วันเด็กใบบัวเป็นเด็กดีไหมไหน เป็นเด็กดีไหมวันนี้ได้ fighting กับพ่อหรือเปล่าไม่รู้นะ เป็นเด็กดีนะคะวันเด็กใบบัวก็เป็นเด็กดีนะคะ วานอนสอนง่ายเลี้ยงง่ายโตไวเด้อ ไหนจุ๊บพ่อก่อนจุ๊บพ่อไง ไหนไหนจุ๊บก่อนจุ๊บ บอกง่ายๆได้อลูกเด้อ
เจ็บปาก
<laughs> อะกอดกันโอ้เขารักกันค่ะแม่แม่เขารักกัน
ด้วย ปากเลย
เออรักกันนะ
อะไร
บอกพ่อบอกอากระซิบกระซาบอะไร
ฮะ
อะหนูรักพ่อพ่อหนูรักพ่อพ่อโอ้กอดกันแล้วค่ะแม่แม่คะ นี่ค่ะเนาะ <laughs> อ่ะนวดหน่อยนวดหน่อยเลยไหนพ่อเหนื่อยไหมไปเกี่ยวหญ้ามาให้น้องนะลูก เออเอานวดนวดตรงไหน นวดตรงไหนบ้างเอาแม่เตยงอนแล้วนู่นไปผิงอิงอยู่ทางนู้นแล้วแม่เตยงอนหรอ แม่เตยคันนะคะแม่เคยไปถูอยู่ อ่ารักกันรักกัน ใบบัวกับ แม่ควานพ่อควานก็มาสวัสดีวันเด็กพ่อควานสวัสดีแม่แม่ด้วยนะคะสวัสดีวันเด็กนะคะสุขภาพัแข็งแรงทุกๆท่านเด้อ
คร บ
นะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้อ้วนด้วยอ้วนขาอ่ะทักทายแม่แม่ say hello ก็ลูกเร็ว bye bye ก่อน bye bye อ่ะ bye bye ก่อนเร็ว
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายมือได้มือได้
bye bye โอเคทางนี้ทางนี้
มือได้มือได้บ๊ายบายมือได้ลงบนลงบน
อ่ะ bye bye ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บนสูงลงบนสูงบ๊ายบา ทางนู้นทางนู้นทางนู้น
แม่แม่อยู่ทางนี้ลูกแม่แม่อยู่ทางนี้ค่ะ
ทางนู้นมานี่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 
<laughs> อ่ะ bye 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 อ่ะ
หูด้วยหูด้วย
bye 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 แม่แม่ค่ะ
หูด้วยหูด้วย หูด้วย
เดี๋ยวพ่อขวัญเดี๋ยวค่อยหัดไปนะลูกเนาะโอ้หนูจะขอกินอย่างเดียวเลยโอเคโอเคเดี๋ยวพ่อไปเอายามาให้นะคะ ค่ะ สุขสันต์วันเด็กแห่งชาตินะคะสวัสดีทุกท่านทุกคนค่ะโอเคพ่อไปเอาเอายามาให้หนู
เปิดมาแล้วเปิดมาเลย
<laughs> จูงแขนจะพาให้ไปเอายาโอ้ยนะคะน่าเอ็นดูฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้เด็กหญิง baibua ด้วยแล้วกันนะคะแม่แม่กราบสวัสดีค่ะยามเย็นนะคะ
เออมาแล้วไหม
สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ
มาให้หยา